พืชมงคลข้าวพระราชทานนะคะ
แม่ออฟก่อน
ที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานวันพืชมงคล ขอให้เจริญงอกงามเป็นร้อยๆไร่เลยนะ
ครับขอบคุณพี่สาวกับพี่ชายมากนะครับ ไล่ของสิริมงคลกลับบ้าน
ใช่ เมย์ได้ยินแค่ชื่อก็รู้สึกดีมาก
จอเห็นด้วย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังรอที่จะกินมัน ซึ่งเรารอความหวังจากพ่อเปาอยู่
พี่
<laughs> นี่ FC นี่บ่ครับ
แถวนี้เลย
อันนี้ใช่บ่ แบบนี้บ่ครับนี่
ก็น่าจะใช่แล้วเพราะว่านี่โคนเขาอยู่ตรงนี้นี่เง่าใหญ่มาก
อ๋อ
แล้วพ่อเปา
พ่อเปา
เริ่มจากตรงนั้นเหรอคะ
อืม
ขุดดูตรงนั้นก็พอเพราะว่าอันนั้นก็ใช่
อ๋อ
อันนี้แนะนำ ให้ผมฟังนะครับว่าเนี่ย ถ้าเห็นรอยแตกเนี่ยมันคือหัวมัน
โอ้รุ่นนี้ถ้า
โอ้โห
รถแมคโครขุดแล้วรุ่นนี้เพราะว่าน่าจะใหญ่มาก เลยแหละ
ทั้งอำเภอเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะรากต้นทองกวาวเหรอที่ดินแตก
เออ มีละ มีต้นทองกวาวด้วยนะ
นี่
ไม่ค่ะมันอันนี้นะหนูก็รู้เพราะว่าหนูดู
อู้มันจริงๆ
นั่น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 
หนูเป็นคนทำมันเลยนะ
อ๋อ
ที่บ้านเราน่ะ
มีดงัดมีดงัด
นี่ อ๋อ นี่
หัวมันแหละนี่ ก็หัวมันพัน้ปี
โอ
มันพันปี
แก่แล้ว
กินได้
แก่แล้วมันอร่อยไหมพ่อเปา
FC เรามาเจอ professional แล้วนะฮะ
อร่อยมันจะเหนียว
ในการขุดหัวมัน
เราดูเฉยๆนะคะเรา
เพิ่นก็แนะนำว่ามันมีรอยแตก
โอ้
อันนี้คือครั้งแรกนะ
ยาวมากเลยอ่ะ
ที่มาขุดหัวมัน
เหมือนในเนี่ยปลาคาร์ฟเมื่อกี้ที่เราไปดู
ใช่ใหญ่มาก
ครับตัว40 กิโล
แล้วอันนั้นมันเป็นเหมือนปุ๋ยแล้วนั่นน่ะมันยิ่งหัวใหญ่เลยแหละ
มันแบบมันแบบ
อ๋อมีปุ๋ยตรงนี้
ปุ๋ย
มันวิ่งไปกินเนาะ
ปุ๋ยรากตะไคร้ไงเขาก็เลย
ใช่มัน ละลายหมดเลยดิ
เออ
มันเหมือนเก็บเห็ด
โอ้ยมันยาวไปตั้งไกลอีกอะ
ยาวไปอีก
ยาวไปข้างล่างนู่น
ยาวไปไม่รู้กี่เม็ดเลยแล้วนี่
นี่
แล้วอ้าวฉุดแล้ว
มันยาวไปเรื่อย
ก็ถึงโคนตรงนี้เลย
ถึงโคนนี่
ถึงโคนนี้
ตรงนี้ก็มีนะนี่หัวมัน
แล้วเวลาเราตัดเก็บเราจะตัดเก็บยังไงพ่อเปา
ตัด
นู่น
ตรงนี้แล้วก็ดึงออกมา
ตัดเลยพ่อเปาตัดเลย
อ๋อตัดตรงโคนเลยเอาพอเปาลอง
เอาพอนี้ตัดเลยตัดเลย
เสียดายมัน
อ้าวกระหูมันตั้ง20
หนึ่งลาก
ไร่บอกเสียดายมัน
<laughs>
คุณเอาหัวเดียวนี่ก็โอ้ย
นี่
ถ้าจะทำกินแล้ว
เอามาลองดู
เอามาดูไม่เป็นไร
เอามาดู
หรือเอาไปฝาน หรือเอาไปหมกเอาไปทำ
อืม
อ
ขนมื
ม
เอามีดมาก็ตัดแล้วก็ดึงออกเลย
มันพันปี
อันนี้คือเอาไปนึ่งทานได้เลยใช่ไหมครับแม่นก
ไปนึ่งไปทำขนมไปแกงไปอะไรได้ทุกอย่าง
หมกก็ได้
ที่ว่า5 นาทีเหรอคะ
ใช่ค่ะ
5 นาทีอ้าว
แกงเขียวหวานอย่างอร่อยเลยค่ะ
โอ
มีดมา
้
พี่ดีทำแกงเขียวหวานอร่อยนะ
เดี๋ยวให้พี่น้องน้อยเอาไปทำแกงเขียวหวาน
นี่ เดี๋ยวพ่อเปาสับโชว์
อันนี้เอาเลยอันนี้เอาออกไปก่อน
นี่เราไม่ต้องไปหาอะไรเลยนะเนี่ย อยู่ตรงที่จอดรถเลย
เอาไปใกล้
วัตถุดิบมีพร้อม
อ่า นี่สับปุ๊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 บเซียน professional
ได้แล้ว
มาที่หนึ่ง
ได้แล้วเรียบร้อย
ดึงแบบนี้
ดึง
อ้าว โอ้โห
กี่กิโลเนี่ย
ว้า
โอ้
เหมือนท่อรถมอเตอร์ไซค์เล้ยอ่ะ
โอ
หัวเดียวได้เนี่ย
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
หัวเดียว
ประมาณ
เคยเห็นแต่อยู่ใน
หัวเดียว
5 โล
ถุง
ประมาณ5 กิโลได้อยู่
เขาโอ
ป้าเปา
้
หัวนี่นะ
ก็ไปขุดให้หมดเลย20 ไร่เนี่ย
โอ้
ไม่ต้องกลับแล้วเรา
ไม่ต้องกลับแล้ว
ขายมันก็รวยแล้ว
<laughs> ไม่ต้องกลับแล้ว พ่อเปานี่ถือว่าหัวใหญ่ไหม
ใหญ่
อุ้ยใหญ่มากบ้านเราไม่ได้ใหญ่เท่านี้
จากประสบการณ์
ใหญ่สุดแล้วนะ
ปกติ ปกติบ้านแม่ออฟเท่าไหร่เท่านี้
ประมาณนี้นะ ประมาณเท่านี้
ไป
เท่าไหนเท่านี้
เท่านี้
อันนี้ก็ยังว่าใหญ่แล้ว
โอ้อันนี้ โคตรละ
โคตรละ
<laughs> ใหญ่เลย
มหามัน
อันนี้นะเขาเรียกว่าแขนงมันมั้งที่หัวใหญ่ๆมันอยู่ข้าง
อ๋อ
มันอยู่พื้นอีกนะ
ล่างนู่น
พุ่งลงล่าง
ยังมีพื้นลงไปอีก
ไม่ใช่เฉพาะอันหัวเนี่ย
ที่พื้นนะมันใหญ่มันมีเป็น20 หัวเลยนั่นน่ะมันไม่ใช่หมดแค่นี้นะ
มันจะออกเป็นหัว หวาน
เหมือนนิ้วมือเรานี่นั่น
กระจาย
อันนี้เราเอาแค่นี้
มันกระจายไปทั่ว
แล้วถ้าเราไม่ขุดอย่างเงี้ยมันจะเสื่อมสลายไปไหม
ก็ยังไม่เสื่อม
มันก็เสื่อมเป็น บางหัว
ถ้ามันแก่มามันก็เป็นแบบนี้ผุลงไปถ้ามัน
ที่มันแก่ก็
อ๋อมันจะผุไป
นาน
ปวกกินแบบนี้นะ
อืม
ปวกกินหรือว่ามัน
อันนี้ใช่หมดแล้วนะนี่ดินแตกเป็นเท้าเรานี่
เสื่อมไปตามฤดูกาล
นี่ไม่ใช่หมดเลยมันน่ะนี่
โอ้นี่ใช่หมดเลย
เฉพาะสองเง่านี้ก็ได้ครึ่งตัน
อันนั้นอะไรอยู่อะไรอะไรอยู่ในดิน
อะไรอ่ะ FC มาเจออะไรอ่ะ
ไม่เยอะอยู่ค่ะถ้าเราขุดตรงนี้นะใช่หมดเลย
มีตรงนี้อีก
อันนั้นปวกค่ะ
ปวก
แถวนี้นะใช่หมด
มันมีอยู่พื้น
อ๋อ
เลยนี่
นี่
อันนั้นรังปวกค่ะ
รังปวก
ถ้าขุดลงไปก็เยอะแยะเลยแหละ
นี่คือรังปวก
ค่ะรังปวก
อันนี้เหลืองพิรุณเนี่ยถ้ามาขุดเหลืองพิรุณ
โอ้แม่นก แข็งแรงมากเลย
แบกมันกลับบ้าน
แบก นี่นะฮะ
มันไหมคะมันไหมคะ มันไหมคะ
ขายมันขายเผือก
ได้กี่บาทเลยนะ
ฮะ
ไปขายยาไม่กี่
เอา หัวนี้ก็เป็น100 บาทอะค่ะ แกงเขียวหวานได้หม้อใหญ่เลยนะคะเนี่ย
อืม
แกงเขียวหวานหั่นเป็นลูกเต๋าอร่อยมากค่ะ
ครับ
มันจะเหนียวหนึกอร่อยมาก หรือจะแกงพรุ่งนี้ดี <laughs> แกงเขียวหวานมัน
พ่อเปาทำอะไรอ่ะ
เอาพัน
ต้นชัน
มันหัวใหญ่อยากได้
อ๋อ เอาไปต่อยอดที่นู่น
ค่ะ
ใช่ค่ะโอ้นี่ก็ได้เยอะแล้วนี่
นี่
ไปหั่น
นี่นะฮะ
เดี๋ยวเวลานั้นก็หั่นเป็นท่อนใส่กระเป๋าไป
ใช่
ถ้าเป็นผมผมก็ไม่รู้นะนี่
ขุดได้มานี้จะเหลือง
อันนี้เหลืองพิรุณค่ะ
ครับ
เหลืองที่รุน
เนื้อเขาก็เหลืองด้วยค่ะใบ้ก้านใบเขาก็เหลือง
โอ เดี๋ยวเราดูที่แตกไหมตรงนั้นนะ
เลย
โอ้อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดึงออกมา อันนะหัวมันนะพอนิ่ม
นี่
สับออกมาแล้วก็
มันต่างจากเมื่อกี้นะเมื่อกี้หัวใหญ่มากเลย
อันนี้เราปลูกทีหลัง
อันนี้มัน มันปลูกในที่เรียบ
ครับ
ปกติเขาปลูกมัน
คนผู้ปลูก
เขาทำเป็นพูน
เป็นคูน
เขาต้องยก
ร่องขึ้น
ค่ะไม่ได้ยกร่องอันเนี้ยคือพอเขาให้มาปุ๊บรีบเอามาเลยว่าต้องการสายพันธุ์ต้องการขยายพันธุ์
ได้แล้ว
อืม
ประมาณนี้ได้
ที่เหลือง
ในบ้านเรา
บ้านเราก็ ประมาณนี้แหละบ้านเรา
อ๋อ อันนี้คือปลูก
นี่เหลืองเหลืองแล้ว
โอ้ยเหลืองแล้วเอา
นี่
เนี่ยเนี่ย
มีดมา อุ้ยสวยมาก
นั่นนี่
ปึ๊บวางเปรียบเทียบดู FC เห็นไหมครับ นี่
โอ้โห
สีนี่เขาเรียกเหลืองพิรุณ
เหลือง เหลืองพิรุณสีออกเหลือง
เนื้อเขาจะเหลือง แล้วก็จะหอมค่ะโอ้
กิ
นี่
นดีไหมนี่พ่อนิ่มชิมไหม
มัน โอ
มัน้
พี่หนึ่งชิมไหม
เอามันเป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ทำไม
ไม่เป็นไรนะ
พ่อนิ่มชิมก็ได้นี่ให้พ่อนิ่มชิมเลย
อ๋อนี่พอนิ่มชิม
มันอันแก้วเลยนะ
ครับ
ลองปอกไปเทียบปอก
ปอกอันนี้ค่ะ
มันนะคุณเอง
มันเหรอครับ
มันเป็นแป้งด้วย
มันไม่ขม
อืม
ลองปอก
ถ้ามันเป็นแป้งแบบนี้น่ะมันจะผุนะเวลาเราเอาไปหมกน่ะแล้วก็อร่อยด้วย
โอ้ ต่างกันเลยอันนึงเหลืองอันนึงขาว
แต่มันอ่อนนะ
จ้ะ อันนี้เนี่ยที่เอาไปใช้แกงเขียวหวานเนี่ย
อ่อน
โอ้
มันจะเป็นเหนียวหนึกหนึกอร่อยมาก
มัน
มันเนาะ
เป็นแป้ง
ชิมนะ
อ่ะเมย์ถือให้หน่อยเดี๋ยวเหลืองพิรุณนะฮะ
ไป
FC เหลืองพิรุณ เหลืองเหมือนขมิ้นเลยเนี่ย
นิดๆก็ได้
มัน
มันคือมันจริงๆมัน
มันคือมัน
หวานไหมหวานไหม
จะเป็นเหมือนมะม่วง
อืม
ฝาดฝาดเหมือนมะม่วง
อืม
มัน
มันขยาย
พอเอาต้น
พอเปาก็จะเก็บ
เอาพัน
เอาพันธุ์นะฮะ เอากลับบ้าน
เอารถทัวร์
นี่ขึ้นรถทัวร์ไปด้วย จากพิษณุโลก มาครั้งนี้ได้หลายอย่างเลยนะ FC
นี่ได้แล้ว
คุ้มเลยนี่ เอาไปปัก
แค่นี้ก็ได้ 10แล้ว
เอาไปต่ออย่างเงี้ยไปปักอย่างเดียว
ไม่เราตัดเป็นท่อนได้เยอะเลย
พอเปา
ตัดอีก
ถ้าสมมติทำนอนนี่ก็คือเอาแค่3ตา
อืม
ถ้าเราตำตั้งก็ตัดประมาณนี้แหละ
สองท่อนอยู่นู่นค่ะ
สามตานี่บอกครับ
นี่จะประมาณนี้
อืม อืม
เดี๋ยวเราไปตัดใส่เขียงตรงนู้นเลยพ่อ
เป่าแต่ปัดเผื่อปู่สามย่าหน่อยด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเอาที่กกอก
นี่
รออีก6 เดือนก็ได้
แล้วอีก 6 เดือนก็ไปเอากับแกนี่แหละ
ไป
ไม่เดี๋ยวเราจะย้ายมาอยู่นี่แล้วจะไปได้ไง
โอ้
เฮ้
ต้องเอาเรามากินที่นี่เลยเนาะ
ไปอย่านก ลุยทุกเรื่องนะฮะ โอ้อันนี้คือ
ข้าว
อะไรครับย่านก
เป็นข้าวพระราชทานที่วันพืช
ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลยนะคะ
มาเดี๋ยว
มงคลนะคะ
รอแม่ออฟก่อน
นี่เป็นฉากหลังให้
นี่ ฉากหลังพอดีเลย
อันนี้เป็นข้าววันพืชมงคลข้าวพระราชทานนะคะที่
เดี๋ยวรอแม่ออฟก่อน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานวันพืชมงคล เราก็เลยว่า เก็บเมล็ดพันธุ์ได้ไว้แล้ว1,000 กว่าเมล็ดและอันนี้ก็ สามีเขาบอกว่าเขาจะมอบให้กับพ่อเปา
อืม
เอาไป เพาะขยายพันธุ์ต่อเดี๋ยวให้เจ้าของเขามามอบเองไหมคะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
<laughs> ค่ะอันนี้พันธุ์ข้าวพระราชทานนะคะเป็นสิริมงคลไปขยายพันธุ์นะคะ
ครับ
ขอให้เจริญงอกงามเป็นร้อยๆไร่เลยนะ
ครับขอบคุณพี่สาวกับพี่ชายมากนะครับ ไล่ของสิริมงคลกลับบ้าน
ใช่ เมย์ได้ยินแค่ชื่อก็รู้สึกดีมาก
ปีหน้าไปรับอยู่บ้านไร่ภูหลวงเนาะ
<laughs>
ได้แล้วได้หลายอย่างแล้ว
นี่ครบเลย
เกือบแหละ
มีทั้งข้าวเนาะมีทั้งเผือกมีทั้งมัน
ใช่
มะม่วงวัดวังมาจาก พระราชวังเก่าพระนครศรีอยุธยาค่ะ ชื่อต้นมะม่วงวัดวัง
อืม
เป็นสายพันธุ์จากพระนครศรีอยุธยา
อืม อืม
ได้มา2 ต้นจังหวัดพิษณุโลกได้มา2 ต้น
ครับ
น้องเอาไปต้นหนึ่งแล้วให้เรามาต้นหนึ่ง
อืม
ค่ะ
มาลูกแล้ว
ค่ะติดลูกแล้ว
นี่
นี่
กลมๆเนาะลูกเขาทำไมกลม
ค่ะมะม่วงวัดวังค่ะ
คือ
ๆวัดวัง
ค่ะเป็นพระราชวังเก่าที่เมืองเก่าพระนครศรีอยุธยา
เหมือนกระดุม
อ่า
ซึ่งมีตกค้างอยู่มาหลายร้อยปีแล้วเขาก็มา
โอ
โอ้
ขยายพันธุ์มาแล้วก็เพาะเนื้อเยื่อขยายพันธุ์แล้วก็แจก
้
เราได้มา2 ต้นก็แบ่งกันคนละต้นกับน้องซึ่งน้องเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่าเอามาฝากพี่น้องน้อย
ครับ พันธุ์โบราณ
ค่ะ เขามาดูเขาตกใจของผมยังต้นน้อยอยู่เลยทำไมพี่น้องน้อยต้นใหญ่มาก <laughs> ต้นใหญ่แล้วออกลูกแล้ว
แม่นก ออกลูกได้กินหรือยังครับยังเพิ่งออก
เพิ่งจะออกลูกปีนี้ค่ะ
ปีนี้อ๋อ
แต่ของเขาต้นแค่นี้เองเพราะเอามารุ่นเดียวพร้อมเดียวกัน
ครับ
อืม
เขาก็มาเห็นเขาก็ตกใจ
ต้นนี้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยใหญ่
ไหนคะ
ผู้ใหญ่เอาต้นนี้ไหมคะ
เอาไว้เลยครับ
นี่พันแล้วพัน5
เอาไว้
นาทีเหรอคะ
ฮะ
พันเดียวกันที่ขุดไปเลย
ใหญ่มากเลย
เนี่ยค่ะอุ้ยอันนี้เพิ่นปลูกใหม่ดูก็รู้ลำเขาอะ
ก็เอาแหนงข้างบน
เพิ่นขยายมาใหม่แล้วแต่ว่าลำเขาสมบูรณ์มากเลย
ค่ะใช่
อืม
แล้วก็กิ่งพวกนี้น่ะใช้ได้จนไปถึงนู่นเลย
ค่ะ
โอ้ ต่อยอดไปเลย
ถ้าจะให้หมด
เราครับ
มันสุกคาเครือให้น้องไข่กา
โอ้
ก็เลยตัดลงเลย
โอ้กล้วยสุกแล้วนะคะเนี่ย
เท่าที่รู้มาพี่เหน่งถ้ากล้วยสูงๆเนี่ยเขาให้ตัดฝั่งนี้นะ
ครับ
ใช่ป่ะเขาไม่ให้ตัดฝั่งนี้เพราะว่ามันจะลง
อืม
อย่างเร็ว
ครับ
ลองดูเนาะ
มันจะค่อยๆเอ็นลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่
ค่อยๆเอ็นลงถ้าเป็นกล้วยสูงมันจะไม่ลงเอง
ค่อยๆเอ็นลงมา
บางคนนะเขามาตัดฝั่งข้างหลังนี่มันจะ
มันก็หักโคมลงมาเลย
อืม
วิธีตัดกล้วย
ลูกมันก็ ลูกมันก็ร่วง
นี่ ชอบ
นี่ขนุน
อย่างรวดเร็ว
โอ้ขนมลูกโตมาก
เรามากับ YouTube ช่องใหญ่
เขาขายช่อละ10 บาทหรือไงเลย
ใช่ อันนี้
ลำใหญ่มาก
ที่นู่นน่ะใหญ่เพราะว่าก็ เดี๋ยวเราจะต้องเอาออกหมดอะค่ะเพราะว่าคุณหมอที่
เอาแค่สองลำก็พอ
ทำยิ้มหวานให้แม่ออฟเขาซื้อแล้ว
อ๋อสางให้มันสวยใช่ไหม สางใบออกให้มันงาม
อันไหนคือตาพ่อเปาตาคือตรง
นั่นไงตามองไปจากตรงนี้ก็เห็นเลยนะตาเขาอะไรนั่นน่ะ
ตาพ่อเปาอยู่นี่
<laughs>
<laughs>
ช่อละ2 บาทเขาขายทอดครับ
พี่ลีอ่ะพี่เลี้ยงที่อุ้มมังกรเขาก็รับขุดมันเป็นอาชีพอยู่นะ
บอกให้มาขุดมันขาย สาวิตรีที่มันออกเต็มต้นเป็นช่อแบบนี้
ชื่อคุณจัง
อ๋อ
ชื่ออะไรนะเมย์
<laughs> เฟื่องฟ้าสาวิตรี
สาวิตรี
แล้วใบด่างด้วยใช่ไหมคะ
ใบด่างจะอยู่ที่หลังบ้านริมน้ำ อันเนี้ย มันจะอยู่เป็นเดือนอยู่อย่างเงี้ย
สวยเนาะมันเป็นกลมๆ
มันจะเป็นช่ออยู่อย่างเงี้ยค่ะพันเนี้ย
สีชมพู
ค่ะ
มันกลมๆ
แปลกไม่เคยเห็น
มา มันจะเป็นพัน
เหมือนพวงมาลัยเนาะ
ค่ะ
ฮะ
อันนู้นยิ่งเป็น
FC เคยเห็นไหมครับเฟื่องฟ้าสาวิตรี
พันสายพันธุ์สาวิตรี
สายพันธุ์สาวิตรีสวยนะ FC นี่
เนี่ยค่ะเขาก็จะออกเป็นช่ออย่างเงี้ยนี่
ออกไม่กระจาย
อันนี้ยิ่งเป็นพวงงามนี่
แล้วก็จะอยู่นานทนดอกทนมาก
อันที่ไม่มีใบอ่ะ นี่คุณเมย์อัน
นี่ นี่
ไม่มีดอกเล็กๆน่ารัก
ที่ไม่มีใบน่ะจะเป็นแบบเต็มไปเลย
นี่
สวย
ไม่มีดอกตรงกลางน่ารัก
ใช่ค่ะ
ยาวมาเลย
ก็เลยชอบหาสายพันธุ์เนี้ยมันจะมีหลายสี
ตรงกลางมัน
นู่นมะม่วงแม่นกเต็มต้นเลย มะม่วงป่ามะม่วงอกล่องทั้งนั้นเลยค่ะ
อันนั้นก็ของพี่สาวเหรอ
ค่ะใช่
โอ
นู่น้น่ะไป
ยน้องเมย์น้องเมย์
นู่นน่ะไปถึง
ลูกเท่ากับปั้นแล้วนะนู่นนู่น
เกือบตึกนู่นนะคะที่เห็นนู่น
โอ้โหไปถึงเกือบตึก
นู่นนะคะไปถึงบ้านนู่นเลยน่ะที่เห็นบ้าน
นู้นสุดลูกหูลูกตานะครับ
เนี่ยสวนมะม่วงใหญ่เลย
กว้างมากเลย
ของแกงเป็นมะม่วงมัน
โอ้โห มะม่วงหนองแซง มะม่วงมัน
ใหญ่มาก
ไม่ใช่ให้เอาแบบนั้นล่ะเอา
ปึ๊บ
เอาขั้ว
นี่
พวกนั้นแหละ
บนมา
จะมีเทคนิคนะฮะอึ๊บระวังอึ๊บโอ้โห
อย่างเงี้ย
โอ
นี่
อย่างเงี้ยมอ้งถึง
ย โอ้สวยมากเลยเนาะ
เหลือง
เหลือง ให้เดี๋ยวผมถือ
เหลืองแต่ยังเปรี้ยว
นี่นะ FC
พอแล้ว
พอแล้วสองอันพอแล้วค่ะพี่สาว
พอแล้วครับสองอัน พอแล้วครับ
แก่จัดแล้วนะมันแดงเพื่อเปล่า
ของฝากกับกกอก
มาถุงมา
เอาหนูถุง สับตรงๆนะ ตัดหลายบาทจัง บาทเดียวก็ได้บ่
บาทเดียวนะสูงๆเยอะ
คือก่อนที่เขาจะปลูกมันก็ต้องมาทำอย่างนี้ก่อนใช่ไหมแม่ออฟ
ใช่ค่ะใช่ ตัดเป็นท่อนๆ
ไฟฟ้าเราก็มาถึงนี่แล้ว
อ๋อนี่สายไฟ
ฟ้าประปารอบสวน
มาก่อนเพื่อนเลย